ຄວາມສຸກເປັນຂອງຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຢ່າງບໍ່ມີຄວາມຜິດ ຄືຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຕາມກົດບັນຍັດຂອງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ພັນທະກິດມານາປະຈຳວັນເຕັມໃຈສະເໜີ ລາຍການມານາປະຈຳວັນ ເລື່ອງລາວທີ່ຈະເສີມສ້າງຊີວິດຝ່າຍຈິດວິນຍານໃຫ້ເຂັ້ມແຂງ ແລະເຕີບໂຕຂຶ້ນໃນທາງແຫ່ງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ มานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า เปิดไฟ และพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเราจะมาเรียนรู้นำกันในมื้อนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม มัทธิวบทที่ห้า ข้อที่สิบสี่ถึงข้อที่สิบหก พระธรรมมัทธิวบทที่ห้า ข้อที่สิบสี่ถึงข้อที่สิบหก ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้พวกเจ้าเป็นแสงสว่างสำหรับโลกนี้ เมืองซึ่งตั้งอยู่โนนภูก็เป็นที่บังไว้บ่ได้ บ่ฮ้อนมีผู้ใดเมื่อไต้โคมไฟแล้ว จะเอาเขาไว้ในกระบุง แต่เคยตั้งไว้เทิงที่สูง เพื่อให้ส่องแจ้งใส่ทุกๆคนที่อยู่ในเฮือนนั้น ในทำนองเดียวกันนั่นแหละ จงให้แสงสว่างที่อยู่ในพวกเจ้านั้นส่องแจ้งต่อหน้าคนทั้งหลาย เพื่อว่าพวกเขาจะได้เห็นคุณงามความดีที่พวกเจ้าเฮ็ดและพวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาเจ้าของพวกเจ้า ที่สถิตอยู่ในสวรรค์ ขณะที่ข้อยและผัว เตรียมตัวที่จะย้ายข้ามประเทศ ข้อยอยากให้แน่ใจว่าพวกเขายังติดต่อกับลูกชายของเฮาได้ ข้อยพบของขวัญอันพิเศษ เป็นตะเกียงมิตรภาพที่เชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายและสามารถเปิดได้จากระยะไกล ตอนที่มอบตะเกียงให้ลูกชาย ข้อยอธิบายว่าตะเกียงของพวกเฮาจะเปิดเมื่อข้อยสัมผัสตะเกียงของข้อย เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงความฮักและคำอธิษฐานที่บ่หยุดยั้งของข้อย บ่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันเพียงใด การสัมผัสถึงตะเกียงของพวกเขาก็จะเปิดไฟในบ้านของเฮาเช่นกันถึงแม้จะฮู้ว่าบ่มีสิ่งใดมาแทนในช่วงเวลาแห่งความสัมพันธ์ที่สนิทแน่นนี้ แต่เฮาก็ยังได้รับการหนุนใจเมื่อเฮาฮู้ว่ามีผู้ที่ฮักและอธิษฐานเพื่อทุกเทื่อที่เฮาเปิดไฟ ท่านผู้ฟังที่เคารพ บุตรของพระเจ้าทุกคนได้รับสิทธิพิเศษนี้ในการแบ่งปันแสงสว่าง โดยกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้า ພວກເຮົາຖືກອອກແບບມາໃຫ້ມີຊີວິດເປັນແສງສະຫວ່າງແຫ່ງຄວາມຫວັງທີ່ຍືນຍົງ ແລະຄວາມຮັກທີ່ບໍ່ມີເງື່ອນໄຂຂອງພະເຈົ້າ ເມື່ອແບ່ງປັນຂ່າວປະເສີດ ແລະຮັບໃຊ້ຜູ້ອື່ນໃນພະນາມພະເຢຊູ ເຮົາກາຍເປັນດວງໄຟທີ່ສ່ອງສະຫວ່າງ ແລະຄຳພະຍານທີ່ມີຊີວິດ ການເຮັດດີ ຮອຍຍິ້ມທີ່ເມດຕາ ຄຳໜູນໃຈທີ່ອ່ອນສຸພາບ ແລະຄຳອະທິຖານຢ່າງຈິງໃຈ ເຮັດໃຫ້ເກີດແສງທີ່ສະແດງເຖິງຄວາມສັດຊື່ ແລະຄວາມຮັກທີ່ບໍ່ມີເງື່ອນໄຂຂອງພະເຈົ້າ ເຊິ່ງສາມາດປ່ຽນແປງຊີວິດ ບໍ່ວ່າພະເຈົ້ານຳໄປແຫ່ງໃດ ບໍ່ວ່າເຮົາຈະຮັບໃຊ້ຢ່າງໃດ ພະອົງຊົງໃຊ້ເຮົາເພື່ອຊ່ວຍຜູ້ອື່ນໃຫ້ສ່ອງແສງຂອງພະອົງໄດ້ ພະເຈົ້າຊົງປະທານແສງສະຫວ່າງແທ້ແກ່ເຮົາຜ່ານພະວິນຍານ ເຮົາຈຶ່ງສະແດງເຖິງຄວາມສະຫວ່າງ ແລະຄວາມຮັກໃນການຊົງສະຖິດໄດ້ ທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບ ເວລານີ້ຂໍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຟັງຄິດແລະໃຄ່ຄວນເບິ່ງນຳກັນວ່າ ເຈົ້າຈະເປັນຄວາມສະຫວ່າງຂອງພະຄຣິດ ໂດຍສະແດງຄວາມຮັກຂອງພະອົງໃຫ້ກັບຜູ້ຄົນອ້ອມຂ້າງເຈົ້າຢ່າງໃດໃນອາທິດນີ້ ເຈົ້າຈະສ່ອງແສງສະຫວ່າງເຖິງຄວາມຮັກຂອງພະເຈົ້າ ໃນຂະນະທີ່ເຈົ້າຮັບໃຊ້ຜູ້ທີ່ບໍ່ຮູ້ຈັກພະອົງຢ່າງໃດ ແລ້ວກໍມາເຖິງຊ່ວງສຸດທ້າຍຂອງມານາປະຈຳວັນ ຊຶ່ງເປັນເວລາທີ່ພວກເຮົາຈະຮ່ວມໃຈກັນອະທິຖານ ຂ້າແດ່ພະບິດາເຈົ້າ ໂປດເສີມກຳລັງເຮົາດ້ວຍຄວາມຈິງແລະຄວາມຮັກອັນສົມບູນຂອງພະອົງ ເພື່ອລູກຈະສະແດງພະອົງດ້ວຍການຮັກພະອົງ ແລະຜູ້ອື່ນໃນບ່ອນທີ່ລູກໄປ ອະທິຖານໂດຍຄວາມເຊື່ອໃນພະນາມພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ອາເມນ.